สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หัวอกคนเป็นแม่ถึงกับซึ้งใจ แม่ญาญ่าโพสต์ถึงลูกสาวว่าที่ลูกเขย ล่าสุดเห็นภาพขอแต่งงานลูกสาว แม่ญาญ่าโพสต์ถึงณเดชน์และลูกสาวล่าสุด หลังเห็นภาพขอแต่งงานทริปเที่ยวอิตาลีก่อนอวยพรซึ้งถึงว่าที่บ่าวสาวในอนาคต สิ้นสุดการรอคอยสักที เมื่อพระเอกชื่อดังณเดชน์คูกิมิยะทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวยาญ่าอุรัสยาแต่งงานแล้ว ในทริปเที่ยวอิตาลีกับแก๊งเพื่อนๆ ที่ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตา โดยเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดี และเผยภาพหวานสุดโรแมนติกกลางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า We decided on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต ล่าสุดทางฝั่งของแม่ปลาคุณแม่ของญาญ่าได้เขียนถึงทั้งสองว่ามาม้ากับป๊าดีใจ และยินดีกับลูกทั้งสองคนที่ได้มั่นหมายกันแล้ว ได้เห็นภาพพวกหนูทั้งสองคน มีความสุข มันคือสิ่งที่ป๊าและมาม้าอยากเห็นที่สุด มาม้ากับป๊ารักลูกทั้งสองคนนะ จะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนในทุกเรื่อง We love you guys ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ